ใส่เห็ดไหมหนู
บ่ใส่เด้อมันบ่เข้า
ได้อยู่อร่อยอยู่
เดี๋ยวจะคนสอบ
อุกอังนำรถเกี่ยวบัดนี้โอ๊ยเนาะ
ร่องมึงเป็นอย่าง แต่ผู้ใดเขาเนี่ยเฝ้าเกี้ยวตะเนินเนินโหลดบอกไว้ก่อน
บ่หมายถึงบ่แม่นว่าฟ้าวเกี่ยวแต่เนิ่นๆเดะ อันนั้น <laughs> เขาเจ้าว่าสิมาแหม บัดฮอดยามเขาเจ้าบ่มา
แม่รถเกี้ยวเป็นยังนี่
สั่งผัดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมเด้อพี่น้องนี่แหละ เมนู ที่30ของเดือนก็คือเมนูเดียวเนี่ยแหละ
กินทั้งเดือน
กินทั้งเดือนเมื่อกี้ใส่น้ำมันพืชใช่ไหมครับลงไปเจียวกระเทียม
เมนู นิดหน่อย
หอมแดงแตงกวาแครอท
หอมแดงที่ไหนหอมใหญ
ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่หอมหัวใหญ่
่
ใส่ผงนัว
ข้าวโพด ผงนัวนิดหน่อย
หรือไข่นิดนึง
ซีอิ๊วขาวนิดนึงเพราะว่าจำสูตรไงเผื่อไปอยู่ที่อื่นจะได้ทำกินเป็น
ซอสเอพริกไทยน้อยหน่อยนึง
ซอสหอย ครับแต่ปกติผัดเปรี้ยวหวานน้ำน้อยๆแต่เนี่ยเป็นแกงนะครับ
แกงเปรี้ยวหวาน
หยอดน้ำลงไป
แต่ให้นิ่มใส่น้ำเยอะหน่อยจะได้ร่วน
ครับเพราะว่าผมชอบกินนิ่ม
อะไรนี่
เออ
แตง
แตงถ้าขนาดเข่าก็มากินแบบเล้นๆผมเลย
ฮะ
เข่ามากินแบบเล้นๆเข่า
โอ๊ยอหย่างเล่นๆพี่บอลอะไรเล่นๆอะไร
เละๆ
หัวฉันรู้เรื่องเลย
เออ
ข้าวน้อยกับเยอะใช่ไหมเหลือข้าวเยอะ
ครับเอาโมเอาข้าวไม่ต้องเยอะข้าวอันนี้ก็พอแล้วก็ใส่อันนี้
อ๋อ
ซอสเออซอสอะไรครับเนี่ย
ๆพิเศษเลยของน้อง
ซอสมะเขือ
ใส่ซอสมะเขือลงไปแค่นั้นแหละ อ๋อแต่ถ้าเป็นไอ้พวกเนื้อหมูก็เอาหมูไปรวนก่อนใช่ไหม
ใช่รวนกับไอ้กระเทียมมันเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นหมูกรอบมันสุกอยู่แล้ว
ใช่ถ้าเป็นหมูกรอบ
ถ้าปกติคนทั่วไปน้ำก็ <laughs> นิดนึงนะครับคนพิเศษมันน้ำก็หลายนะเพราะได้สด
ไม่
ไม่ได้เขาเรียกว่าให้ผักมันสุกก่อน
ถ้าเราเอาเคี่ยวนิ่มๆก็ต้องใส่น้ำเยอะก่อน
ว่าอันนี้คนพิเศษไงเพราะได้สดสนุก
เอาเป็นน้ำแกงเลยน้ำแกงเปรี้ยวหวาน
ถ้าเป็นเด็กน้อยนักเรียนนี่ห่วย ไอ้เอียงถ้วยพุ่นอะซดน้ำมันผัดเปรี้ยวหวาน ฟอนบ่มีน้ำเนาะเขาเจ้าผัดแบบ
พระเจ้าพัดก็ให้แต่มันเกือบ ว่าแม่ผัวฉันสั่งวิรกรรมยังแบบ มันได้แม่ผัวมาซอยได้เธอ
เหรอ
ปกติสิ่งที่เธอบอกอีกตัวมันเธอไปใส่
วันนี้ติดงานนะฮะ นี่ทำแบบนี้ใครจะทำกินอ่ะสูตรมันไม่ยากเลย
อ่า
ถ้าทำเป็นอ่ะใครว่าเป็นอ่ะยากอยู่
บอกอีกก็คือแอบ
เออมาบางหันเที่ยงคนหลายพอนั้นเลยบ่อยากมา
หูอยู่ว่าสิหลายนะ
บ่แล้วบ่ บ่ฮู้ดอกแต่ว่าไปซื่อนี่ล่ะเพราะปกติเที่ยงคนเยอะอยู่แล้ว
แล้วยังหนึ่งแต่ยังหนึ่งแล้วยัง
ฟ้าวมาอุดหนุนเด้อพี่น้องร้านปิด2 ทุ่ม มันสิค่ำก่อน <laughs>
ร้านที่สอง
โหดูดินั่นน่ะที่เด็ดเขาอ่ะหมูกรอบหมูกรอบ
วันละ4-5 กิโล
ครับหมูกรอบทำวันละ5 กิโล เพราะว่าทำเยอะกว่านี้ไม่ได้ขี้คร้าน
แล้วกูมักได้สโลแกนเนี่ย มันเป็นมาขายดีนะเฮ็ดหลายบ่ได้มันขี้คร้านโอ้กูมักสโลแกนนี่มักแห้ง
เออขี้คร้าน เพราะว่าเราขี้คร้านนะครับพี่น้องเราบ่เฮ็ดหลายดอก
บ่ถือแต่ว่า
บ่แม่นว่ารวยแล้วได้ขี้คร้าน
ขี้คร้านค่ะเฮ็ดพ่อกินเดียวพ่อ
เพราะว่า
รวยมันก็สิบ่ได้เฮ็ดอีกกันนะ
เพราะว่าเราก็มักเฮ็ดหลายๆหมายถึงเฮ็ดกับข้าวน่ะก็แจกทั่วไปบัดนี้ โอ้โฮน่ากินมาก
เขาสั่งซ้ำนี่แต่เฮ็ดเพิ่มเอาไว้แจก
นี่ครับ
เด็กหน่อยคือนิสัยวะ
แม่ค้า
เอ๊ะเด็กหน่อยม่วนเลยคือหูเรื่อง
ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานน้ำเยิ้มๆ
โอ้ยมันกล่อง
ถ้าเป็นไข่ดาวเยิ้มๆก็ต้องเป็นของคุณยิมแล้วสิ
อ๋อ แต่ละคนกินบ่คือกันแม่นบ่ครับ
อัน พ่อใหญ่อย่างวะ
กล่องเลย
โอ้โฮเต็มกล่องอาญะ